วันนี้จะมารีวิว ซิงค์ ก๊อกซิงค์นะครับของ HAFELE ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ สั่งมาจาก Shopee ของผมมันมีน้ำหยดนะครับเป็นตัวนี้ น้ำมันจะหยดติ้งติ้งติ้งอันนี้ผมปิดวาล์วน้ำอยู่เนาะแล้วพอน้ำหยดปุ๊บ ปั๊มมันก็ทำงานเอง นะครับก็เลย ซื้อแบบถูกมาเปลี่ยนเออมาใส่ทีแรกก็ไม่ไม่ค่อย work นะครับ ก็เลยซื้อแบบแพงหน่อย อันนี้เป็นของ HAFELE นะครับ นี่เลยนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ตีว่าหกร้อยนะครับ ก็ มี เหมือนกับตัวเดิมมาแหละแต่ว่ารู้สึกจะหนักกว่าแล้วก็ ดูดูหนักเลยแหละเนี่ย ดูแข็งแรงกว่า ปรับน้ำได้สองระดับนะครับแล้วก็หัวหมุนได้ก็เหมือนเหมือนกันแหละเหมือนตัวถูกกันแหละ อ่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวขอดูมันทำด้วยอะไรวะ อ๋อทองเหลือง นะครับเซรามิกวาล์วแข็งแรงทนทาน ปกติมันจะเสียตรง มันล็อกไม่อยู่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันหยดยังไงเนาะ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดวาล์วน้ำ อ่าเปิดวาล์วน้ำละแล้วก็พอผมปิดปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะมีน้ำหยด นี่เลยอ่ะหยดเนี่ย พอมันหยดไปจนสักพักหนึ่ง จนแรงดันในน้ำมันตกปั๊มมันก็จะทำงานนะครับคือตรงนี้มันไม่ค่อยดีผมสังเกตละสองสองตัวที่ที่เปลี่ยนข้างนอกกับข้างในเนาะ ตรงนี้มันจะก็แก๊กหน่อย จริงๆมีวิธีซ่อมอะนะแต่ผมดูแล้ว ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการซ่อมนะครับเดี๋ยว พอดีวัสดุมันไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เลยว่าเออซื้อมาเปลี่ยนทีเดียวเลยดีกว่า นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ อ่าผมก็แกะของเก่าออกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันใหม่ของ HAFELE น้ำหนักหนักพอสมควรนะครับ เป็นทองเหลืองทั้งแท่ง แต่ก้านนี้ไม่ไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ เอ่อเป็นทองเหลือง นี่เลยนะครับเป็น ทองเหลือง คุณภาพสูง ซี ยู หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทนต่อการกัดกร่อนนะครับแต่ว่าเซรามิกวาล์ว เซรามิกตัววาล์วอ่ะเป็นอ่าเป็นเซรามิกนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับ ได้มอกนะครับ แล้วก็ตัวตัวเดิมก็คือตัวนี้ที่ผมรื้อออกมานะครับ นี่ต่างกันก็ต่างกันพอสมควรเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนละนะครับ ก็ในชุดประกอบก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้นะครับ ไว้ด้านบน ตัวนี้ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบกันครับ อ่ะ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ดูดูดีอยู่นะครับ อ่า ก็ล้างได้นะครับ หมุนล้างได้ แล้วก็สลับน้ำได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสองระดับ ปึ๊บ ก็ดูแข็งแรงกว่าอันถูกๆนะครับ โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ด้านล่างก็พอดี เอ่อ เปลี่ยนไส้กรองใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยช้าเรียบร้อยครับ